สวัสดีครับกะมาป้าผมเนาะหนุ่มเหนือแต้ๆครับพี่น้องมา วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กูกูกูคนนะครับ วันนี้สามสิบเอ็ดธันวาเนาะสองห้าหกห้าจะเข้าหกแล้วนะครับพี่น้องก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี กูกูกูคนพี่น้องก็เป็นพี่น้องกูกูคนนะครับ มาครับวันนี้ เมนูแซ่บๆนะครับ วันนี้มากะจัดนะครับ วันนี้ยำเออนี่นึ่งงัวน้อยนะครับงัวน้อยนึ่งเนาะเออแล้วก็ยำฮกตำเตานะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นพอนะครับมาครับ สวัสดีครับกะมาปะกับผมนะหนุ่มเหนือแต้ๆครับผมวันนี้เรามาปะกันเนาะกับเมนูแซ่บๆนะครับ อันนี้งัวน้อยนึ่งนะครับหนึ่งอันนี้เป็นยำฮกเนาะยำฮกหม้อๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตำเตานะครับพี่น้องตำเตาบ้านเฮาเนาะตำเตาเตาจากเจียงไฮ้นะครับของร้านประจำอันนี้เป็นน้ำซุปงัวน้อยนึ่งนะครับ สุดยอดครับวันนี้เมนูนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินแซ่บๆไปกันนะครับ กับเมนูนี้เนาะอ่างัวน้อยนึ่งยำฮกแล้วก็ตำเตานะครับ มาครับนะครับกินแซ่บๆไปกันกับข้าวนึ่งฮ้อนนะครับข้าวนึ่งอยู่ตะหลุมเนาะอ่าหลายบงหลายบอลวันนี้ก็คงจะสังสรรค์กันเนาะหมูกระทะหมูหงหมูหันเนี่ยก็ว่ากันไปเหตุการณ์ได้เป็นอย่างไรรายงานได้เป็นพี่น้องเด้อรายงานจากงัวน้อยนึ่งครับนี่หรออืมมันหอมเครื่องเทศครับเป็นเนี่ยดีร้านเนี่ยตุงเสานี่น้ำน้ำต้มมันนะครับแซ่บยำฮกอันนี้มันเป็นงัวน้อยที่อยู่ในต้องหรอพี่น้องคือเขาอาจจะบ่ฮู้ว่ามันต้องไงเขาก็เลยฆ่าแล้วก็มันเนาะของเรื่องโลกเนาะมันต้องเจอมา <laughs> มันเป็นสูตรเหนือมันเขาเรามักเครื่องกินง่ายครับหลายบงหลายบอลก็ขับรถขับลากันแล้วมาระวังด้วยเด้อพี่น้องเด้อปีมงปีใหม่แล้วบ่อันตรายนะครับอุบัติเหตุมันหนักตำเตาครับอืมเตาเชียงไฮ้ ใครได้ยังกินมาบอกกันไว้น้องเนาะ ตักมาเอื้อนมาบอกกันได้นะครับยังกินเนาะ อืมนี่ก็ส่วนหัวมันนะครับ ลิ้นเลยอะ ลิ้นหัวน้อย ปีใหม่เราไปน้องเนาะ ถ้าเป็นไปได้เมาบ่ขับเด้อ ดึงอยู่บ้านครับ กินก็กินอยู่บ้าน เมาก็อยู่บ้านเลย เมาไม่ขับนะครับ อันตรายเนาะ เฮาบ่จนเปิ้น เปิ้นอาจจะมาจนเฮาก็ได้นะครับ ต้อง ต้องระมัดระวัง ยำฮ๊กกับหม้อครับ ตั้งอื่นตั้งไก่เป็นจะได้รายงานกันตัวนะครับเด้อ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนาะผมก็คง คงถ่ายคลิปไม่พอเนาะ วันนี้ไปเข้าดาวที่ไหนนะครับ จะได้มีความทรงจำดีๆกันเนาะ ผมก็ไปอยู่กับลูกกับหลานนะครับ กับหลานกับหลาน ถือว่าทำงานเลยมาทั้งปีนะ มีความสุขตัวเก่าครับ เหมาะครับงัวน้อย กินอย่างเดียวนะครับ <laughs> อยากเขาสัตว์อย่างเดียว ทุกวันนี้หกติดเกินเนี่ยแทบจะบ่ บ่ค่อยมีกินเพราะว่าส่วนมากไปเก็บไปกินเองอะเนาะ เจ้าของวัว เพิ่นว่าให้ลูกให้หลานมันแพร่ว่าอั้น แบ่งพี่แบ่งน้อง นุ่มมากครับ มันแทบบ่มีหยังเลย มันบ่เหนียวมันน้อยอยู่ในอยู่ในท้องอยู่ น้ำต้มมันก็แซ่บครับ นี่ยำฮก ฮกก็มาด้วยกันนะครับ อยู่ในเปิ้นขายเป็นชุดเนาะ ผมบ่ได้ยะนะ ซื้อเปิ้นมานะ แต่ว่าเจ้าของร้านมาบอกไปซื้อมาเปิ้นขายเป็นชุด งัวกับฮก ใส่ผักไผ่ ข้าวคั่ว เนาะ อืม สัตว์อย่างเดียวไปพี่น้อง ถ้ามันบ่า งัวมันบ่ตายในท้อง หรือว่าบ่มีเหตุอิหยังตกน้ำตายยังบ่ได้กินนะครับงัวน้อยเนี่ย ส่วนมากเขาจะบ่ยะกัน เป็นงัวใหญ่ ถึงยะมันก็บ่คุ้มเพราะว่าเนื้อมันน้อยอยู่ครับงัวน้อย เป็นอาหารของคนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดราม่ามัน ถ้าเราบ่ฆ่ามันเราบ่กิน มันก็ถึงตายตามธรรมชาติมันอยู่ดีนะ มีหยังจีรังยั่งยืนเนาะ <laughs> สัตว์อย่างเดียวเลยพี่น้อง <laughs> เหมาะครับ มันมันเหนียว มันมันกินแบบเรื่อยๆอ่ะ มันมันเปื่อยครับ หน้ามัน <laughs> กินให้อิ่มๆนะครับ ก่อนที่จะไปบึดไปเข้าดาวกัน <laughs> ใจพลังงานอีกเยอะวันนี้ มันก็เป็นความสุขของพี่น้องเนาะ ปีใหม่ครับ เหนื่อยมาทั้งปี อยู่กับปีกับน้องกับญาติกับหยัง รีแลกซ์กันนะครับ ผมจะชอบไปตั้งนึ่งงัวน้อยนะครับ งัวน้อยนึ่งนะ รู้สึกว่ามันเหมาะนี่ มันเป็นมักพริกมักอย่างมาแล้วนะครับ เครื่องเหนือเนาะ มักเครื่องเทศกับนึ่งแซ่บกว่าผมว่า เหมาะครับ ซดน้ำซุปมันให้น้อยเนาะ อืม เข้ากันเป็นยัง <laughs> เอาละพี่น้อง ก็ เดี๋ยวผมไปกินต่อนะครับ แล้วก็มันจะยาวเนาะคลิป ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะ ในปีที่ผ่านมานะครับ อ่า เราก็อยู่ด้วยกันมานะครับ จะข้ามปีไปด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปเนาะ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ปีถ้าผมจำไม่ผิดปีกระต่ายก็ปีเถาะเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขอขมาอภัยด้วย อ่า สิ่งใดที่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ยึดถือเคารพอยู่ก็คือปกปักรักษาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ สำหรับปีหน้าใครมีโปรเจกต์ใครมีหยังยากก็คือสมความมุ่งหวังตลอดสู้ไหมเนาะ เราก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะครับ ก็ช่องนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ มีอย่างติชมหรือว่ามีชี้แนะอย่างก็ ยินดีนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีนักนะครับ คงมีอย่างหลาย ขอผมได้มีฮื้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเน้อครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ